สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายโนบิตะช่วยด้วยและช่องใหม่ของเราคือหิวแสง Channel ครับวันนี้ผมทนายโนบิพร้อมทีมงานนะครับเราเดินทางมาจังหวัด ศรีสะเกษครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ทางเข้าวัดป่าเนื้อนาบุญนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจะทราบได้ว่านะครับว่ามีการ พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับคำสอน นะครับของพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับที่บอกว่าการดำน้ำก็ดีนะครับการสอนเสพกามก็ดีนะครับ อาจจะทำให้บรรลุ ธรรมได้วันนี้ผมนะครับ เดินทางจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเนี่ยเส้นทางการเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆนะครับตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณทางเข้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี้ผมเองได้มีการนัดหมายนะครับกับ ทีม ของหมอปลานะครับแล้วก็วันนี้ทางเราได้อาราธนานะครับนิมนต์พระมหาไพวันนะครับพระนักคิดแล้วก็พระนักเทศนะครับเพื่อที่จะมาพิสูจน์เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้อง ในครั้งนี้นะครับซึ่งทีมงานอยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เราอยากจะมาพิสูจน์นะครับ หรือว่ามาทำความเข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสอนนะครับ ที่เรียกว่าถูกบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระวินัยหรือพระสูตรนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย เรื่องราวคำสั่งสอนดังกล่าวเนี่ยแม้กระทั่งการดำน้ำนะครับ การเอาตัวเองลงไปอยู่ในอ่างดำน้ำนะครับแล้วก็ ลงเข้าไปตรงนั้นนะครับ จะทำให้ บรรลุธรรมจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เดินทาง มาที่นี่แล้วนะครับหน้าทางเข้าวัดเลยทีเดียวคือวัดป่าเนื้อนาบุญนะครับเราไม่แน่ใจว่าทางวัดจะอนุญาตให้เราเข้าไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้ต้องย้ำนะครับว่าเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับเราไม่ได้มาลบหลู่และเราก็อยากจะเดินทางมาพิสูจน์นะครับแล้วก็มาขอความรู้นะครับจากพระอาจารย์กัลยานะครับถ้าเกิด นิมนต์พระอาจารย์ให้หน่อยได้ไหมครับ หลวงพี่ไพวันนะครับ แต่หลวงพี่ไม่ใช่พระสมเด็จนะบอกหลวงพี่
ทนายโนบิจะลงน้ำด้วย
ใช่ครับผม
แล้วคิดว่าผมคุณจะม้วนไหม
ผมว่าอย่างอื่นน่าจะม้วนมากกว่า
ไม่ต้องรอหรอกคนจริงลงเลย
คนจริง อันนี้ ที่มาคนจริงอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาเยาะแยะเยาะแยะหรอกพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้พระสอนอันนี้พระสอนมาแบบนี้เหรอคะ
นี่แหละคนศีลห้าพูดอย่างนี้แหละ
โอ้โห น่านับถือขนลุกหมดเลย ตกใจ ศีลห้าพูดอย่างนี้
ศีลห้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่ศีลแปดคุณเศษพูดไม่ได้
อ๋อ โอ้ศีลห้า
ไม่ใช่พูดเยอะๆแยะๆเราเลาะและอยู่ถ้าไม่ทะเลาะกันทั้งหมดเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ประเทศไทยต้องเจริญแน่เลยอ่ะ อ๋อเหรอคะ นี่พระสอนอย่างนี้ อุ้ยสาธุ โอ้ยขนลุกหมดเลย สอนดีมากเลยค่ะ สอนดีทุกคนสาธุสิคะ พระสอนเยี่ยมมากเลยค่ะ
ไม่ต้องพร้อมกันละลงคนใดคนหนึ่งลงใดคนนั้นแหละได้แหละลงเลย ลงเลย
คนมีประสบการณ์
เดี๋ยวพี่จะบอกเดี๋ยวพี่ก็จะบอกเดี๋ยวพี่ก็จะบอกต้องฝึกบนบกก่อนแล้วค่อยลงไปในน้ำ
คือ จะลงเลยใช่ไหมหรือว่ารอหลวงพี่
เดี๋ยว คือทาง จะรอหลวงพี่หรือว่าจะลงเลย
ผมอยากให้หล
รอพระมหาไพวันมาก่อนก็ได้
วงพี่มาอธิบายว่า
ที่เมื่อกี้ไปสนทนาธรรมกับพระกรัญญาเนี่ย ท่านว่ายังไงบ้าง
แล้วว่าการที่ว่าท่านบอกหลวงพี่ว่าการลงน้ำมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็เอาพระปรริญญาเก้ามา แต่วันนี้พระปรริญญาเก้าเราก็มาคุยกับ พระอริยศสมเด็จใช่ไหม
อ้าวทำไมยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันอีกอะ
รอไงคะ เป็นห่วงหลวงพี่
อาตมาไม่แล้วอาตมาจะอยู่ที่นี่ทุกคน
ซึ้งแล้วใช่ไหมคะ
อาตมาจะอยู่
หลวงพี่ไปสนทนาธรรมกับพระสมเด็จมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ท่านให้ดำได้ท่านบอกอยากดำดำได้เลย
แต่ผมดำอยู่แล้วโคตรดำเลยครับผิวนะฮะ
อันนั้นผิวครับผิวดำครับผม
ลงไปแล้วฮะ มาแล้วนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 หมอปลาจะดำบ้าง แต่ว่าดำอยู่บริเวณด้านหน้านะฮะ
น้ำระยะดำน้ำ
พิสูจน์แล้วนะฮะ
ขณะนี้น้ำร้อนมากนะครับ
ไม่ได้ตายตาย
แต่ตอนนี้ผมขอเถียงหลวงพี่ก่อนนะครับ น้ำที่ผมลงอยู่ ผมยังไม่ลงมันร้อนก่อนที่ผมจะลงนะครับ คนไม่มีบุญเหมือนเขา ตอนนี้ผมกลัวว่าถ้าผมดำลงไปแล้ว ผมต้องกลับเพชรบุรี ผมจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่กลับครับ
ไม่เดี๋ยวขอพระอาจารย์ให้เดี๋ยวขอพระอาจารย์ให้
ที่ผมกลัวตัวนี้คือผมไม่มีชุดมาเปลี่ยนครับที่ผมกลัว
เดี๋ยวต้องกั้นก่อนใช่ไหมกั้นแล้วค่อยลงไป
ผมกันเลยนะ
โทษโทษ
แนวทางด้วยลงไปอย่าเกรง
ติม
มุดให้มิดไปเลยอย่าหายอย่าเห็นหัว เอาหัวลงไปเลย
ต้องลงหมดต้องลงหมด
ลงหมดไปเลย
เห็นศีรษะไม่ได้พี่หมอลงไปอีก
ไม่ได้มีอายตนะอยู่
นี่
ก้มลงก้มลงก้มลงนั่นแหละ
ตอนนี้เราก็พบชัย
นั่นแหละ ทำให้ได้นาน
เอาทำไมได้ขึ้น
ได้แค่6 วิ ทำไมรีบขึ้นมา
เป็นไงบ้างหมอปลาครั้งแรก
ผมรู้สึกว่า มันไม่ถนัดกับงานผมงานหยาบไม่ใช่งานละเอียด แต่ปรากฏว่า ก่อนลงเนี่ยมันร้อนมากใช่ไหม
ทำไมตัวร้อนเลยน่ะ
แต่พอลงไปปั๊บเย็นมากเนื่องจากมันโดนน้ำ
ข้างๆกี่วิเอาไม่ได้จับหมดแล้ว
คือไม่ต้องจับเวลาผมหรอก เพราะผมเป็นคนไม่ใช่คนปอดบวมนะครับ เดี๋ยวผมจะสู้หลวงพี่ ผมจะสู้เพื่อให้ได้2 นาทีเมื่อกี้ได้6 วิเดี๋ยวผมจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ท่านบอกว่ายิ่งดำเยอะยิ่งดี
ต่อไปนี้ก็
กั้นลมหายใจก่อนนะครับ
มีคนตั้งฉายาว่าหมอปลา6 วินะฮะตอนนี้ก็คือดำได้6 นาที แต่ว่าโนปินี่ก็น่าจะเกือบนาทีฮะ
ถ้าไม่ขึ้นมาก็ โยมก็เรียกรถพยาบาล
ขอโทษครับ
17 วิ
ขอโทษครับ พี่มีใครไหมดำแล้วขาไปกระตมาดแล้วขึ้นไม่ได้แล้วเราตายขานี่มีไหม
ไม่มีหรอก มันมีที่ไหนคุณจะนั่นลมไม่ได้คุณก็ขึ้นมาแค่นั้นแหละ
ไม่ถ้าขา
โนบิดำเก่งมาก
ลอยขึ้นมาน้ำมันทำให้คุณลอยมาไง
อันนี้ได้16
อันนี้โยม อันนี้คือการดำน้ำพิสูจน์
คือผมกำลังพิสูจน์ทุกอย่าง
ก็ไปสู่ตัวคุณไงไปสู่ตัวคุณไง
ตอนนี้กินขี้เตาผมก่อนแต่ดำมันไม่มี หลังจากดำแล้วพิสูจน์ก่อนเพราะว่า
ดำแล้วฟังดูในตัว
กินมันจะหอม
ในตัวก่อน
ดีขึ้นนิดหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้คุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าต้องกลิ่นหอมด้วยถ้าไม่กลิ่นหอมก็ไม่ใช้ไม่ได้
โนบิกินหอมไหมยัง โนบิกินตัวคุณหอมไหมยัง
ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมนะ ไม่ใช่หอมมาจากน้ำหอมนะ ต้องหอมมาจากร่างกาย
รอบที่3ครับผม
เอาละอุ้ยนานนะ สามครั้งแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรไหมน้อยกว่าเมื่อกี้
ผมได้ยินเสียงว่าถ้ามึงดำอีกครึ่งนาทีมึงตายแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการดำน้ำครั้งนี้
ได้ยินเสียงหัวใจ
ให้มันตายไอ้วิญญาณมันตายไง
วิญญาณ
วิญญาณให้มันตายไง
แล้ววิญญาณตายแล้วกูจะไปรักษาคนได้ไงวะ
เอา ให้วิญญาณคุณตายเวลาวิญญาณตายก็คือมีแต่จิตอยู่ก็ยังไม่ตายไง
ดับอายตนะ
คุณมากับดับอายตนะไว้ไง
ต้องดับอายตนะนะดับอายตนะหรือยัง
ก็ลงอีกไง
แต่ผมว่าดับได้อย่างหนึ่งคือดับความร้อนเพราะความเย็นเข้ามาผมก็เริ่มสั่นมือผมเริ่มซีด
ไม่ชามันของร้อนถ้าเย็นแสดงว่าดีละ
นี่ตอนนี้หนวดผมเริ่มหงิก
ผมหลุดงอแล้วครับ
งอยังผมคุณงอยัง
นั่นหมอยหรือ
เอาทางนั้นทางนั้นไม่ลงอ่ะ
นี่ผม ฮะ
ลงดิ
อ่ะ
นี่มัน
เอาในตัวเราไม่ไปคิด
งอไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอโทษจ้ะไอ้น้องรักเสือกจริงๆเสือกจริงๆไอ้น้องรัก
ดึงทีเดียวงอได้ไงอ่ะ ลงเลยทำอันนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกน้ำธรรมชาติ
เอาละ เอาให้หอมนะจะได้พาไปพบพระอาจารย์ได้
น้ำยังร้อนอยู่
ยอมข้างในเราพบศพชายไม่ทราบชื่อชายไม่ทราบชื่อ
ไม่ทราบชื่อ ชายนิรนาม
แล้วจะกลับยังไงไม่ประเด็นคือแล้วจะกลับยังไงเนี่ยเปียกเลย
อ่ะพี่ผมขอถามหน่อยนะ พี่บอกว่าการทำไปเนี้ยเป็นพระอริยะใช่ไหม
อริยะ
มันสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ให้คุณดำไปคุณรักษาตัวคุณนี่แหละ
เมื่อกี้ก่อนนั้น ไม่เข้าใจแล้วคนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็สามารถรักษาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยยาใช่ไหม
ก็รักษาอย่างงี้บุดน้ำเขมวท้องแล้วก็ปิดลมทำเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่ว่า
ใช่เมื่อกี้ มีคนบอกว่า เป็นมะเร็งหาย
หายจากโรคนี้
แล้วก็ หายจากโรคมะเร็ง
ไม่อ๋อคือไม่ผม
อ๋อ
ให้มันเกิดฌานก่อนคุณ
เดี๋ยว ลบหลู่เนี่ย
ไ
ยังไม่เกิด
ไม่ได้เข้ามาไงพวกลบหลู่
ม่ผมขอถามพี่หนึ่งไง
เนี่ยพวกลบหลู่นะ
เมื่อกี้ ผมได้คุยกับพี่ผู้หญิง
พวกไม่มีบุญ
สองคนพี่บอกว่า
จะมาเป็นพวกมีบุญ
คน ที่อยู่ที่เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ยารักษาโรคไง
จะมาได้อยู่ข้างใน
ใช่ใช่ไม่มีหรอก
แล้วมันก็จะหายไปเองแต่เมื่อกี้
พวกโยมมัน ลบหลู่ดู
คนเนี้ย
คนนี้ก็เป็นแล้วเขาเป็นมาก่อนนี่ดีเดียวเขาเดินได้นะเนี่ย
ที่
นี่เขาเป็นแต่ก่อนเป็นอัมพฤกษ์
รักษาตัวเองได้แต่คนนี้เขาอยู่มากี่ปีแล้ววะ
เพื่ออะไรกัน
ปีกว่า
ทำไมเขาไม่หายอ่ะ
ก็ดีเดียวได้เห็นมันเดินได้ไงตะกี้เดินได้ที่ไหนเขาเดิน
พี่แต่ถ้าบ้านผมว่าแค่ทำกายภาพมันก็เดินได้นะมันไม่ต้องดำน้ำนะ ไม่ผมงงเพราะว่าพอเราเห็นว่า เขาบอกว่าการทำตรงนี้มันสามารถรักษาตัวเองได้แต่คนที่ดำอ่ะให้เราดูเขายังรักษาตัวเองไม่ได้เลยเขายังป่วยอยู่เลยอ่ะ
เขาทำได
อันนี้แ
ครึ่งเดียว้เป็นสโตรก
ดีละ
ค่ผมสงสัยไง
ครึ่งนึง
ก็คุณทำไปเรื่อยๆก็จะรู้เองคุณไม่ทำก็เสีย
แล้วคนนี้ก็ทำมานานยังทำไมก็ไม่หายอ่ะ
ปีกว่า
นี่เขาหายเขายังดีนะเขาเดินได้นี่แต่ก่อนเดินลากขาเดินมาตั้งตรงเท้าด้วยมาตั้งเก้าอี้ด้วยอ่ะแต่ก่อน
สภาพ
พระอาจารย์ฝากมาบอกว่าถ้าท่านใดพร้อมจะฝึกกับเรา
อ่ะ
อยู่กับเราได้จนกว่าผมจะมวนได้ค่ะจะหนึ่งคนสองคนสามคนก็ได้
เนี่ยผมหนวดผมบิดแล้วเนี่ย
ท่านสามารถอนุญาตให้อยู่ที่นี่กับเราตลอดไปเลยค่ะจนกว่าผมมวนแล้วค่อยกลับบ้าน
โอ้ย แล้วกูจะแดกเหี้ยเหรอครับ
โนปิเป็นไงบ้าง
ผมงอแล้ว
ผมงอแล้ว เมื่อกี้ที่ดำลงไปแล้วรู้สึกไง
เกือบตาย
อันนี้ผมส่วนไหนที่งอ
ครับเอาวันมากับผมแท้ๆเป็นพวกกันแล้ว ขอโทษนะ ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่รู้ มหาไพวันปรริญญาเก้าประโยคมากับหมอปลาแท้ๆเข้าไปสนทนาธรรมไม่ชั่วโมงเป็นพวกเขาซะแล้วผมกลับ
ก็คุณมันลบหลู่ดูหมิ่นอย่างนี้ไงใครเขาจะให้คุณเข้าล่ะ
ผมไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นแต่ผมสงสัยว่าผมคุยกับเขาทั้งผัวทั้งเมียเฮ้ยไม่ใช่ผัวเมียพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าการดำเนี่ยเป็นการรักษาตัวเองแต่คนที่เขาดำให้ผมดูเขายังรักษาตัวเองไม่ได้อะ แล้วให้ผมเชื่อยังไงอะ
เอายังไงล่ะครับอย่างนี้จะเอาไงครับหมอปลา
แล้ว เห็น พี่ครับจริงไหมจริงไหมอันนี้ถามด้วยความไม่รู้นะ เขาว่าพอใครมาทำนาทำไร่เด็กมาวิ่งเล่นเอา หนังสติ๊กยิงจริงไหม
เขาคือใครคะ
คนแถวเนี้ย
เอาเขามาพูดดีกว่าค่ะ
เอ้ยอยู่ไหนนะเรียกมาดิ ที่เอาหนังสติ๊กยิงเด็กอะ แล้วก็เจ้าของที่พอเขาไถนาแถวเนี้ยเขาบอกว่าคนในนี่ข่มขู่ไม่ให้ไถจะทำร้ายเครื่องจักรเขาอะแนนอยู่ไหน
เอามาอยู่ไหน
มาเลยมาเลยคนไหนคนไหน
เอาเขามาค่ะ
เอาเข้ามาเข้ามา
เอาเข้ามาไม่ใช่เอา
หากันลอยๆนะพวกโยมนี่ยังไงเนี่ย
น้ำจะว่าลอยไม่ได้นะคะ
พี่มาพี่มาพี่มา มามามา
ได้นะคะ
พี่ไม่ต้องกลัว
อย่านะ
พี่ทำนาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่โดนอะไรมั่งพี่โดนอะไรมั่ง
ส่งพวกจิ้งหรีดยิงพวก หนูพวกอะไรครับ
แล้วพี่เจอเหตุการณ์อะไร
จะตีระฆังครับ
เขาตีระฆังไล่หนู
ครับตีพวกคนหา จิ้งหรีดหาอะไรครับ
เนี่ยพี่
ไม่เข้าใจนะผมอธิบายฟังทีนี้ห้ามฆ่าสัตว์ใช่ป่ะ สถานที่นี้เป็นสถานที่วัด คุณห้ามฆ่าสัตว์ถ้าหาจะไปหาที่อื่น
พี่มันไม่ใช่วัดไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ไม่ใช่มันที่ส่วนบุคคลอยู่แต่วัดที่นี่รักษาศีลห้า
พี่บอกว่าวัด แน่แน่แน่แล้วที่พูด
คำพูดอย่างนี้นะมันทำให้ทะเลาะกันทีนี้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนวัดนี่แหละเข้าใจไหม
มีใครจะเป็นตัวแทนไหมคะที่จะอยู่กับเรานะคะ
แล้วมีตัวแทนไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งแป๊บเดียว เดี๋ยวไปรับเอกคืนกับ
เอกคุงมากับไอ้เนี่ยไอ้ภาษี
ให้ภาษีมากับเอกขี้คุง
มี
แต่เดี๋ยวส่งมาให้
คือพี่โดนอะไรมั่งอ่ะพี่พูดมาเลย
โอ้คนแถวนี้ก็พวกหาพวกจิ้งหรีดหาอะไรครับ
โดนหมด
ครับก็ตีระฆังตีระฆัง
ตีระฆังไล่
ตีไล่ไม่ให้หาแถวนี้ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้หาเขตของเขา
ครับหาแถวทุ่งนาแถวนี้พวก ยิงหนูยิงอะไรนะ
ก็คือเราก็ทำอาหารกินนะ
ครับครับ ทำมาหากินตามธรรมชาติ
อะไรพอทำได้ไถนาว่าบางคนอะไร ไม่ให้มาทำเหรอ
ไถนาไถอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะแต่พวกหาจิ้งหรีดตอนกลางคืนตอนอะไรนะ
แต่ว่านาเขาอยู่ติดวัด
ไปหา ยิงหนูยิงอะไรนะพี่ ทุกยิงหนูยิงอะไรอ่ะ พระเขาจะตีพวกระฆังตีอะไรนะ
อ๋อ
เป็นพวกไถนาไถอะไรนี้
พี่ขอโทษแล้วพี่รู้ไหมว่าคนหมู่บ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนมากเลย
เดือดร้อนเรื่องอะไร
เรื่องการใช้ชีวิตบริเวณเนี้ยในการทำมาหากินของเขาอะ
ก็ลูกหลาน หลวงตาเองนาเนี่ย เกี่ยวอะไร
เนี่ย
เขาก็อยู่นี่
ผมไปที่วัดมาเนี่ย
ไม่มีหรอก
มีพี่ออกไปที่วัดนี้ไหมเขารอเต็มเลยอ่ะเพราะเขาไม่กล้ามาที่นี่อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรเขาไม่มา
เขาบอกว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยถ้ามีที่ทางอยู่บริเวณเนี้ย เหมือนโดนบีบอ้อมอ่ะแม้กระทั่งการ
ไปบีบยังไงคนอยู่นี่เนาะไม่ได้ไปทำอะไรนี่
ไม่ได้ไปทำอะไรนะพูดดี
ไม่บีบอะไรก็อยู่นี่ไม่ได้ไปทำอะไรเลย
คือ
เห็นไหมล่ะก็อย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นตะคริวใช่ไหมเงียบไปโอเคไหมคะพี่ยกมือโอเคนะ เอายังยิ้มนะ
คือคนนั้นยังยิ้มได้นะฮะยัง
คือไม่คือเราได้ข้อมูลคนที่เดือดร้อน
คนอื่นนะเคยเข้ามาปฏิบัติธรรมไหมอยู่เนี่ยมาพูดอ่ะ
เขาเนี่ยเมื่อกี้ลูกคนนี้เขาก็มา ลูกคนนี้เขามาเขาไม่เข้า
ปฏิบัติธรรม
ลูกสาวพี่อ่ะ
นั่นแหละเขาไปไหนแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเบื่อมาทีไรแม่ก็ไม่กลับดีกว่า
ก็ให้ลูกปฏิบัติธรรมลูกยังไม่ปฏิบัติธรรมเลย
คือ มันเป็นแบบนี้นะครับที่เราได้คุยกับชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่ามันมีผู้นำคนหนึ่งก็คือเป็นลูกศิษย์วัดนี้ด้วย นะฮะซึ่งเขาเดือดร้อนเดี๋ยวผมก็จะไปเจอเขาอีกแต่พอเรามาหาข้อมูลตรงนี้ทางนี้บอกว่าไม่เคย และไอ้เรื่องการดำน้ำนะผมดำแล้ว มันก็เป็นแค่จิตวิทยา บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นพระอริยะรักษาตัวเองแต่ด้วยอันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะ แต่ผมเห็นสภาพร่างกายของคนแต่ละคนที่อยู่ที่เนี่ย ก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนป่วยที่อยู่บ้านผมหลายคน ที่เกี่ยวกับเรื่อง จิตเวชนะ ก็เห็นเดินมาก็คนป่วยที่บ้านผมแบบนี้ก็มีไงลักษณะแบบนี้แม้กระทั่งเป็นเส้นเลือดสมองตีบก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตก็มี ซึ่งมันแตกต่างกับที่เราคุยกับเขารอบแรกว่าเขาบอกว่าการทำพิธีแบบนี้ สามารถรักษาตัวเองได้โดยต้องไม่ต้องใช้ยารักษาโรค ผมว่ามันแปลกๆ
ต้องผมงอด้วยต้องอยู่จนผมงอ
แต่พอเราถามอะไรข้อมูลเขาไม่ให้เราเข้าไปพิสูจน์มันก็แปลกๆตรงนี้ด้วย
มันมีอันหนึ่งที่จะพิสูจน์ได้เลย
ครับ
ก็คือโยมพี่ต้องยอมโกนหนวดตัดหนวด
ผมโกนเลย
ก็พิสูจน์ว่าถ้าหนวดม้วนใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้
ถ้าท่านหนวดมายาวมันก็ม้วนนะครับท่านมหาไพวันครับ
<laughs> คุณอย่าลบหลู่สิมันเป็นวิธีปฏิบัติเขาที่นี่
ยังไง
ต้องโกนหมายถึง
ผมโกนให้เลย
ถ้าโกนได้มีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน
ถ้าผมเข้าไปผมต้องขับแล้วเพราะผมไม่ปลอดภัยกับผมแล้วตรงนี้ผมกลัว เนี่ย
คิดมากนี่เนี่ยคิดมากนี่
อ้าวพี่อะคิดมากผมมาพี่ไม่ให้ผมเข้าไปข้างในใครคิดมากกว่ากันอ่ะผมมาตั้งแต่เพชรบุรี
สถานที่นี้เขาปฏิบัติธรรมคุณไม่เคยปฏิบัติเข้าไม่ได้
ถ้าปฏิบัติต้องแบบพี่
ผม
คุณเป็น
เขา
พี่ถ้าเรามันบริสุทธิ์ใจอะครับมันก็ต้องให้ทุกคนน่ะเขาเข้าไปดู
ไม่ได้มันวุ่นวายคนปฏิบัติ
พี่ผมรับประกันว่าพวกนี้ไม่มีใครวุ่นวายเลย
มันมาวุ่นวาย
พี่โอเคนะตะคริวไม่กินนะชัวร์นะ
ท่านนายจะอยู่ครับท่านนายจะอยู่ให้อยู่เลย
ให้เข้ายังไม่ให้เข้าเลยพี่จะให้อยู่ได้เหรอ
เนี่ยให้ท่านมหาเนี่ยอยู่ดีกว่า อยากให้ท่านมหาเนี่ยอยู่
ฝากนะ ฝากถึงสำนักพุทธนะครับ อันนี้ผมฝากถึงสำนักพุทธนะ
ยินดีต้อนรับเลย
เดี๋ยวถ้าไม่ได้เรื่องไงเดี๋ยวผมจะรวบรวม คนที่ เขา ใช้ชีวิตลำบาก
พี่หนูไม่ม้วนเลยให้คนอื่นถือ
ผมจะแจ้งความครับ ถ้าคุณไม่ดำเนินการโนบิ
ม้วนเลยหนูไม่
เดี๋ยวผมจะรวบรวม
ถือค่ะ
คนที่เขา
หนูไม่ ถืออย่ายุ่งกับหนู
ได้รับผลกระทบ
อย่ายุ่งเอาตัวเองให้ม้วนก่อน
ตรงนี้ นะฮะผมฝากถึงสำนักพุทธนะฮะและผู้ที่เกี่ยวข้องใน สถานที่ตรงนี้เพราะคนที่อาศัยรอบบริเวณนี้ อยู่ลำบาก การทำหากินลำบากเดี๋ยวผมจะรวบรวมคนที่เสียหายแล้วถ้าพวกท่านยังนิ่งนอนใจนะครับ ผม แจ้งความ
ค่ะเห็นด้วยกับการแจ้งความ
ผมฝากนะผมฝากสำนักพุทธนะฮะพวกคุณกินเงินภาษีชาวบ้านตาดำๆนะครับแต่ชาวบ้านตาดำๆโดนกระทำไม่รู้พวกคุณไปทำอะไรอยู่แม้กระทั่งเมื่อกี้คุยกับคนนั้นเขาไปที่ไอ้นะ
ศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็
ส่งไปที่ศูนย์ดำรงธรรมสำนักพุทธ
ค่ะ
ส่งไปทุกอย่างแล้วไม่รู้พวกท่านทั้งหลาย นั่งเล่นไลน์หรือเล่นเฟซบุ๊ก เขาจ้างคุณมาทำงานกินภาษีประชาชน แต่พวกคุณก็ดีแต่ กลั่นแกล้งพระปฏิบัติดีแต่พระ ขออนุญาตนะแต่พระทำตัวไม่ดี คุณปกป้อง อย่างล่าสุดเนี่ยที่สิงห์บุรีเนี่ยพระชักว่าวน่ะ เสลดฟังไข่น่ะ คุณก็บอกว่ามันไม่มีการสอดใส่แต่ด้วยพฤติกรรมอ่ะ มันก็คืออยากจะล่อสีกาน่ะ แล้วคุณจะเลี้ยงพระแบบนี้ ให้ศาสนาเรามัวหมองเพื่อพระแสงอะไร ผมลงมาใหม่ ถ้าพวกท่านยังไม่มาลงจัดการ
เนี่ยค่ะ
ผมไม่มีเงินเดือนแต่ผมจะจ้างทนาย
เนี่ยค่ะจัดการอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ
เพราะคนอยู่ลำบาก ศาสนาพุทธสิทธัตถะคุณจำได้ไหมศาสนาพุทธเขาสอนอย่างไร
คนมีศีลห้าเขาก็
ไม่ใช่มาแสดงอุตริ ที่ผมลงมาเนี่ยเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อน เขาบอกนักข่าวให้พระมหาไพวันกับผมลงพื้นที่สรุปพอผมลงพื้นที่พระมหาไพวันกลายเป็นคนของเขาไปแล้ว อันนี้พูดเล่น พูดเล่น
<laughs> เอารีบออกมาเลยรีบออกมาเลยทีนี้
เรามาเป็นกลางดิ
หลวงพี่
ทำไม
ขอโทษ และทำไมพระที่ปฏิบัติดี ถึงไม่มีสิทธิ์ออกปาก ว่าพระไม่ดีได้เลยหลวงพี่
ก็เขาไม่ฟังอะทำไง
เขาไม่ฟังยังไง
นี่เขามาแล้วเมื่อกี้คุยกับพระอาจารย์บอกมีหน่วยงานมีพระอะไรมาผู้ใหญ่มาแล้ว
แต่ก็ไม่ทำอะไรชาวบ้านก็ยังกังวลแม้กระทั่งเรื่องการทำบุญหลวงพี่ผมคุยกับชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าทำบุญกับที่เนี้ยบุญจะเยอะทั้งที่นี่ก็ไม่ใช่วัด โบสถ์ก็ไม่มี อะไรก็มีทุกอย่าง
น่าจะเป็นแค่ที่พักสงฆ์ไม่ใช่สำนักสงฆ์ด้วยนะคะ เพราะถ้าสำนักสงฆ์จะเป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้หนูดูในข้อกฎหมาย
แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ทำหากินลำบาก
และไม่ใช่วัดด้วยนะคะ
ผมไม่ได้มีผลประโยชน์แล้วก็บอกว่าจะต้องทำบุญที่วัดนี้ถึงจะได้บุญกุศลเยอะทั้งที่ไม่ใช่วัดแต่ถ้าทำบุญกับวัดข้างๆเขาบอกว่าพระบางนั้นปฏิบัติยังไม่ถึง
อ๋อถ้าปฏิบัติถึงนี่ต้องศีลห้า
แล้วท่านปฏิบัติถึงหรือเปล่าท่านมากับผมเนี่ย
ทำไม
มาทะเลาะกันเนี่ย
มาพานี้
เพราะท่าน เข้าไปสนทนาธรรมแป๊บเดียวท่านเปลี่ยน พระมหาวันองค์เดิมหายไป